สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิเช้านะครับ ของวันที่ 3 นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งวันที่ 3วันที่ 3 นะครับ สิงหาคม 2564 นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะออกมาแล้ว ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี ขอตุงขอตุงเฮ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 งนะ เฮงเฮงนะครับ นี่คืออีกเช้านะครับ3 4 5นะครับ เน้นที่ 4 กับ 5 นะครับ 3 คือตัวกันนะ จดเอาไปทุกตัวเลยนะครับ จดเอาไปทุกตัวเลย วันอังคารนะครับ วันนี้วันอังคารที่ 3 นะครับ เลขกำลังวันอังคารเหรอมี 3 มี 0 มี 5 นะกำลังวันนะ อันนี้คือ จดเอาทุกตัวเลยนะครับ จดเอาทุกตัวเลยนะ 3 4 5 เน้นที่ 4 กับ 5 ตัวกันคือ 3 นะครับ แต่ 3 มันเป็นเลขกำลังวันนะ ดูให้ดีนะ มี 3 มี 2 มี 0ติ๊กเอานะครับ อันไหนที่ตรงกับเลขกำลังวันนะก็น่าพิจารณาเอาไปชนกับท่านอื่นดูอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นตัวเน้นตัว รองตัวกันนะครับ จับไปทุกๆตัวนะ เห็นไหม เดี๋ยวเอาไม้ออกก่อน ไม้มันใหญ่เกิน ใหญ่กว่าหน้าอีก <laughs> ขอให้เฮงๆนะครับ ใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามไว้นะครับ จะได้ร่ำๆรวยๆนะครับนี่ หุ้นนิเคอิจะมีวันละ 2 รอบนะครับ รอบเช้า 9:30 นกับรอบบ่าย บ่ายโมงตรงนะครับแวะเข้ามาชมนะครับ กดติดตามแล้วก็จะได้ค้นหาเจอช่อง VIP ง่ายๆมากขึ้นนะครับ ใครหาไม่เจอก็พิมพ์คำว่า vip tammada นะครับเห็นไหมธรรมดา ให้ดูใกล้ๆนะ vip tammada นะครับ ยังไม่รู้เลยว่าเขาเขียนถูกหรือเขียนผิด tammada เขียนถูกอยู่ จดไว้ทุกตัวแล้วนะครับจดไม่ทันไปดูท้ายๆคลิปนะ ท้ายๆคลิปนะครับเดี๋ยวจากนั้นแล้วก็เราก็มาพบกันใหม่เช้าๆนี้ขอให้เฮงๆเฮงๆรับทรัพย์ตั้งแต่เช้านะครับรับสิ่งดีๆตั้งแต่เช้านะใครที่ลุ้นลมก็ขอให้ นั้นขอให้ มีความสุขนะครับหุ้นดาวโจนส์ลงไปแล้วนะของวันนี้นะ ลองไปดูเข้าไปดูกันแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ